ไฟหน้านะครับเป็น Super LED นะครับพร้อมโปรเจคเตอร์นะครับตัดหมอกเป็น LED นะครับโลโก้ฝากระโปรงแดง Legender นะครับพร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential แล้วก็เรดาร์360 องศานะกันรอยมือเปิดนะครับเป็นคาร์บอน Kevlar เลยนะ ข้างหลังยังหล่อนะครับสำหรับตัว Legender ตัวนี้นะของแต่งครบๆเลยนะครับมี Kick Sensor สวัสดีครับผมเนเพชรยนต์นะครับวันนี้เอา Toyota Fortuner นะครับโฉมต้องบอกว่าปัจจุบันเลยนะครับเป็นตัว 2.8G Sigma 4 นะครับ Legender นะครับปี 2021 นะครับคันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์นะ 37,000 กิโลนะแล้วก็มีรถให้เลย นะครับคันนี้เพชรยนต์เสนอขายนะครับ 1,599,000 บาทนะครับกับรถครอบครัวที่มีอุปกรณ์ทุกอย่างครบๆไม่แพ้รถเก๋งแบบ luxury เลย นะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในรถเยอะมากนะครับแล้วดูเนื้อสีนะครับเดิมๆทั้งคันนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็หลุดจองไปด้วยนะตอนแรกมันติดจองกลางอากาศไป นะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner Legender 2.8 Sigma 4 นะครับตัวเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ automatic นะครับหล่อมากนะของแต่งครบๆป้ายแดง นะครับด้านหน้าตัวฝากระโปรงก็จะมีโลโก้นะครับเป็นตัวอักษรนะครับของ Legender นะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็ติดมาจากศูนย์เลยเป็นของแถมป้ายแดงมานะครับส่วนตัว โลโก้ Toyota ตรงกลางนะครับก็จะมีตัวเรดาร์อยู่ด้านในนะครับพร้อม อุปกรณ์ที่เป็นควบคุมระบบ Adaptive นะครับ Cruise Control นะครับก็ช่วยเบรกช่วยอะไรต่างๆนะก็มีกล้องมาด้วย นะครับมีกล้องมาด้านล่างนะครับมีกล้องมานะครับเป็นกล้อง360นะครับไม่ใช่360 บาทนะเป็นกล้อง360 องศานะครับก็คือกระจายกว้างมากนะจะเห็นจากด้านหน้าได้เยอะเลยนะครับแล้วก็พวกกระจังก็จะเป็นกระจังสีดำด้าน นะกระจังมันจะมีแค่นี้ นะครับ ตัวอื่นจะเป็น body part รถหมดเลยนะเป็นชุดกันชน นะครับสวยๆนะครับไฟหน้านี่ต้องบอกว่าโฉบเฉี่ยวตาเหี่ยวมากนะครับโฉบเฉี่ยวตาเหี่ยวสุดๆนะครับไฟดวงหลักนะครับเป็น LED ที่เป็น Daytime Running Light นะครับมันจะติดตรงนี้นะครับเป็นเส้นๆนะครับติดทั้งกลางวันกลางคืนนะครับไฟดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์นะมี2เลนนะข้างในนะครับ นะตัวนี้มันไม่มีไอตัว bi-beam แล้วนะครับมันถูกพัฒนามาเป็นไฟที่ต้องบอกว่าชัดสุดยอดที่สุดแล้วสำหรับ Fortuner นะครับส่วนไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับคมชัดสว่างจ้าเลย นะครับพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ2จุดซ้ายขวานะครับมันมีการแจ้งเตือนกันชนด้านหน้าให้นะครับเวลาเราขับขี่นะแค่เราเลี้ยวเบียดเบียดนิดนึงนะครับไฟมันก็ขึ้นละแล้วมันมีสัญญาณเตือน นะครับส่วนไฟเลี้ยวของ Legender ตัวนี้เป็นแบบ Sequential นะครับเป็นไฟสีส้มๆวิ่งๆนะเป็น Sequential นะครับชุดกันชนตัวนี้ประกอบมาสวยมากนะครับประกอบมาดีนะงานดีมาก นะครับต้องบอกว่าเป็น Legender อีกรุ่นหนึ่งที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะ นะครับหรือชาวต่างชาติให้ความสนใจเยอะนะครับสำหรับตัว Fortuner Legender โฉมนี้นะครับตัวที่เป็น 2.8 นะครับรถสวยมากนะไร้ริ้วรอยเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ชุดกันชนด้านหน้าแนบสนิทเลยนะครับ 1,599,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อผมในเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ดูสีนะครับ เราเคลือบแก้วมาแล้วนะ สีเงาวับเลยนะครับ แตะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแก้วแตกนะ สีเงาวับเลยนะครับ เงาแวบๆเลยนะรถเคลือบแก้วจะเป็นแบบนี้ นะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อตรงรุ่นนะครับ เป็นล้อขอบ 20 นะครับ two-tone ปัดหน้าเงานะครับ เป็นแม็ก 6 รูนะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ขนาดยางก็เป็น 26550 R20 นะครับ รถสวยๆ ยางดันลอปปี 21 นะครับ คุ้มๆแน่นอนสำหรับคันนี้นะ ใครได้ไปนะครับ ต้องบอกเลยว่า เหลือๆเหลือๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย พวกตัวบังโคลนอะไรต่างๆ เป็นของเดิมติดรถมาเลยนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยนะคันนี้นะครับ ไม่มีขึ้นสนิม นะครับ แล้วตัวช่วงล่างเนี่ย มันถูกปรับเซตขึ้นมาใหม่นะครับ มันใช้คอยสปริงจากตัว TRD Sport นะครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ ทั้งตัวแกนโช้คแล้วก็บอกโช้คแล้วก็ปรับค่า K ของสปริงใหม่นะครับทำให้รถคันนี้เป็นรถที่มี performance สูงมากนะครับ ทั้งย่านความเร็วสูงและความเร็วต่ำนะครับ ต้องบอกว่า performance ของรถดีมากนะครับสำหรับตัว Legender นะคันนี้ก็ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะครับติดฟิล์มมาแล้วรอบคัน ด้านบนมี rack หลังคา มีกันสาดให้ นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ พร้อมกล้องมาให้ นะครับ พร้อมกล้องมาให้อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ พร้อมกล้องมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ สวยๆเลย นะครับ รถเดิมๆนะครับคันนี้นะภายนะครับเมื่อกี้สายเข้านะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ ตัวกระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัว กล้องที่อยู่ด้านล่างนะครับเขาเรียกชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ ผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ นะครับ แต่รถสวยรถเดิมมากนะ กระจกก็เป็นโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อย รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ เลขไมล์37,000 กิโลนะครับ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับ และที่สำคัญคือมีรถด้วย แล้วก็มีรถให้เลย ไม่ต้องไปรอข้ามเดือนข้ามปีนะครับ รถยังไงก็คุณภาพเกรด A เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นรถมาจากป้ายแดงนะครับ คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับกับบันไดด้านข้างของเขาเป็นตัวดำด้านนะครับ เป็นตัวดำด้านทั้งชิ้น นะครับ ไม่มีบุบไม่มีเบียดนะครับ เสา A เสา B ช่องไฟตรงเป๊ะนะครับ มือเปิดกันรอยนะครับ ก็เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับพร้อมที่สลักว่าโลโก้ All New Legender นะครับ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ กระจกก็เป็น Toyota แท้นะครับ คาดโครเมียมตรงนี้ก็จะเป็นทั้งเส้นเลยนะ รอบคันไปเลย นะครับ รถสวยๆ นะครับ นี่มีกันทรงกันสาดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ล้อแม็กด้านหลังก็จะเหมือนด้านหน้านะครับ เป็นตัว ขอบ 20 นะครับ เป็นตัวขอบ 20 นะครับ ยางปี 21 นะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ แล้วก็ตัว เนี่ย ตัวดิสเบรกเนี่ย ไม่มีสนิมเลยนะครับ ใหม่มากนะครับ ดูด้านในได้เลย นะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครได้ไปนะคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ชุดช่วงล่างนะครับ ตัวด้านหลังนี่เป็นคัสซีนะครับ แล้วก็มีกันโคลงมาให้ตัวสีขาวตัวนี้นะครับ เป็นกันโคลงนะครับ เสริมเป็น High Performance ในการ เลี้ยวนะครับ แล้วก็ ขับรถในความเร็วสูงนะครับ เพราะว่ารถจะนิ่งมากนะครับ แล้วก็คัสซีนี่เห็นเลขชัดเจน นะครับ ไม่มีขึ้นสนิมเลยสำหรับคันนี้นะ โหใหม่จริงๆนะรัดเรียงดันลอป นะครับกันรอยมือเปิด นะครับคาดท้ายโครเมียมนะครับสปอยเลอร์อะไรมีให้หมดเลยสำหรับใครที่สนใจในตัว Legender 2.8 นะครับ ติดต่อได้เลยเนสเพชรยนต์นะครับ 0626407776 นะครับ ยิ่งมองด้านหลังยิ่งหล่อ นะครับ ด้านหลังนะครับ ตัว เด่นๆเลยนะที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือตัวไฟท้ายนะครับ ที่ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ Minor Change ใหม่ นะครับ ไฟท้ายด้านหลังก็จะเป็น Sequential เช่นกัน นะครับ เป็น Sequential เหมือนกัน นะครับ เป็นสีแดงหลอดไฟด้านในก็จะเป็น LED หมดเลยนะครับ แล้วตรงไฟลงไฟเลี้ยวเป็น Sequential เวลาเปิดมันจะกระพริบกระพริบเป็นแสงๆนะครับ ชุดกันชนแนบสนิทเลยสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็มีด้านหลังเป็นตัว Aerodynamic ของเขา นะครับ ที่เสริมเข้ามานะครับ ได้ทั้งเรื่องความสวยงามนะครับ แล้วก็ หลักกลศาสตร์ด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ 5 จุดเลยนะ 5 จุดเลยนะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง นะครับ แค่แมววิ่งผ่านนี่ก็ดังทั้งคัน นะครับ เซ็นเซอร์ 5 จุดเลย พร้อมไฟทับทิมที่เปิดปิดได้นะครับ สวยมากนะ ตูดสวยมากสำหรับ Legender โฉมนี้ นะครับ กระจกบานหลังก็จะมีไล่ฝ้าให้นะครับ ใบปัดน้ำฝน สปอยเลอร์ด้านบน นะครับ ตัวสปอยเลอร์ตัวนี้เป็นสปอยเลอร์ศูนย์เลยนะครับ ติดมาจากศูนย์เดิมๆนะครับ ไฟท้ายก็เดิมๆนะ ไฟเบรกตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังคาก็จะมีครีบฉลามด้านบน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์ สวยๆนะ มีทุกรุ่นนะ แต่อันตัวนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ อาจจะแหลมออกมานิดนึงนะ สวยจริงๆนะครับ แล้วตัวไฟเบรกนะครับที่ เป็นของแถมป้ายแดงก็คือตัวนี้นะครับ เวลาเหยียบไฟเบรกปุ๊บโลโก้มันจะขึ้นเป็นไฟสีแดงๆนะครับ พร้อมกับตอนเราเบรกไฟเบรกติดไฟโลโก้นี้ก็จะติด นะครับ พร้อมกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ครบๆเลยนะ แล้วก็มีกันรอยด้านหลังนะครับ พร้อมคำว่าโลโก้ Legender นะครับ รถสวยมากจริงๆนะครับ โลโก้ซ้ายขวา 2.8 Legender โลโก้ Sigma 4 อยู่ครบเลย นะครับ ต้องบอกว่าสีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีชนไม่มีแปะ นะครับ ไม่ต้องเก็บงานคันนี้นะครับ เข้ามาพร้อมขายเลยนะครับ 1,599,000 บาทนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวรถครอบครัวคันเดียวจบนะครับ ใช้ไปอีก 10 ปี 20 ปีสบายๆ เพราะว่าระบบอำนวยความสะดวกเขามีครบแล้วนะสำหรับตัว Legender ตัวนี้ นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีค้ำหลังหรือกันโคลงด้านหลังให้นะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมาเพิ่มนะครับ เพื่อเพิ่ม performance ของตัวรถ นะครับ แล้วก็ล้อยางอะไหล่เพลาขับโช้คอัพไม่มีขึ้นสนิม นะครับ รถเดิมๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ จริงๆมันมีระบบ kick sensor นะครับ แต่ผมพยายามเตะแล้วมันเตะไม่ได้นะ ผมก็อาศัยกดกุญแจ เอานะ เราก็กดกุญแจสั่งเปิดฝาท้ายได้เลยสบายๆนะ ชิวๆนะครับ เอาไว้ขับหล่อๆนะครับ นี่นะ 1,599,000 บาทนะครับ ไมล์ 37,000 กับรถโครงสร้างเดิมๆนะครับลำโพงนี่ต้องบอกว่า 10 จุดซับวูฟเฟอร์อยู่ฝาท้ายด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ มีลำโพงซับวูฟเฟอร์มาให้ที่ฝาท้ายก็คือตรงนี้ นะครับ โหอย่างงาม ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มๆนะครับ ใครหาอยู่นะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ หัวนงหัวน็อตฝาท้ายนี่ไม่มีขยับ นะครับ ดูได้เลยรถเดิม นะครับ จุดรอยต่ออะไรต่างๆนะครับ นี่เลยนะรถสวยๆนะครับ แล้วก็ตัวค้ำฝาท้ายเนี่ยก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ โครงสร้างตัวรถด้านหลังนะครับ เดิม 100% นะครับ จุดเม็ดอาร์ครอยพับอะไรต่างๆเดิมๆนะครับน็อตไม่มีแกะนะนี่นะครับไม่มีปงไม่มีแปะไม่มีชนไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับรถใหม่มากนะแล้วก็มีแผ่นรองนะครับเป็นแผ่นยาง Fortuner ให้ นะครับโครงสร้างตัวรถซ้ายขวาก็ต้องบอกว่า ป้ายแดงนี่แหละนะครับสำหรับคันนี้นะป้ายแดงนี่แหละ นะครับใครที่ไปจองรถป้ายแดงไว้หรือยังไงนะครับ ถ้าอยากได้นะครับคันนี้สามารถโยกขนมารับรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับ เรามีไฟแนนซ์รองรับหลักๆ หลาย ๆ แห่งนะครับ มีทุกอย่างนะยกเว้นธนาคารกสิกรที่เดียว นะครับ โอ้รถสวยรถสวยมากคันนี้รถเดิมๆนะตัวเบาะของ Legender จะเป็น two-tone นะครับ จะเป็น สีขาวตัดกับสีดำ นะครับ จะเป็นสีขาวตัดกับสีดำนะครับ ตัวพรมพื้นก็จะเป็นสีดำ นะครับรถสะอาดสะอาดใสๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ ตัวบุหลังคาด้านบนก็เป็นสีดำ นะครับเป็นสีดำนะครับ ไฟเฟยอะไรใช้ได้ทุกจุดนะครับนี่ ตัวบุหลังคาก็เป็นสีดำนะครับ ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารเนี่ย มันจะเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็มีไฟ Ambient Light ด้วยนะสำหรับตัว Legender นะครับ จะมีไฟ Ambient Light นะครับทั้งประตูทั้ง 4 บานแล้วก็ตัวคอนโซลตรงกลางนะครับ ตัวเบาะตรงนี้น่าจะไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก PPV นะครับ น่าจะเข้าใจดีว่าเอาลงกันยังไงนะครับ ตั้งแต่ปี 2010 จนถึงปี 21 นะครับ 11 12 ปีนะครับเบาะก็ลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นรถ PPV 7 ที่นั่งที่ต้องบอกว่า โอ้โหยอดขายนี่อันดับหนึ่งมากๆนะครับ ถ้าใครงบถึงนะผมแนะนำซื้อเลยนะครับสำหรับตัว Legender เนี่ย เพราะว่าหนึ่งเลยนะ พวกระบบควบคุมอะไรต่างๆเขาอะค่อนข้างไฮเทค นะครับก็คือมันใช้งานได้จริงทุกอย่าง นะครับเขาไม่ได้ติดแบบระบบอะไรมาที่เราใช้ไม่ได้เลยคือทุกอย่างมันใช้งานได้จริงหมดเลย นะครับ ทั้งเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เรื่องความ สะดวกสบายภายในห้องโดยสาร นะครับแผงประตูก็เป็นสีดำพลาสติกแข็ง นะครับ พร้อมโลโก้ Fortuner นะครับ แล้วก็เป็นหนังสีขาวนะมันออกขาวๆครีมๆนิดนึงนะครับรถสวยเลยแหละนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นไฟ ambient light นะครับ มันจะเป็นไฟ ambient light นะสังเกตมันจะมีเลนส์สีนิดๆนะครับ กระจกก็เป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ ออโต้ทั้ง 4 บานเลย นะครับ คันนี้ก็ติดฟิล์มมานะครับ เป็นของลามิน่านะครับ กระจกโตโยต้าแท้ นะครับ กระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ ข้างในเบาะตรงผู้โดยสารตอน2เนี่ยก็จะเป็น two-tone นะ เป็นขาวกับดำ นะครับ เป็นขาวกับดำรถสวยๆเลยนะครับ ก็คือจริงๆเลขไมล์37,000นี่ผมไม่ติดเลยนะ ถ้าผมมีตังค์นะซื้อได้เลยนะครับ คือมีรถเลยอ่ะ คืออย่างน้อยเราไม่ต้องเสียเวลานะครับ แล้วก็บางทีลูกค้าหลายท่านอาจจำเป็นต้องใช้รถเลยนะ จองรถไว้นานแล้วแล้วยังไม่ได้สักทีอะไรอย่างนี้นะครับ ซื้อรถกับผมและบริษัทเพชรยนต์ไม่ต้องแย่งกันนะ เรามีรถ หลายๆรุ่นนะครับ ไว้รองรับเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ นะที่พักโครงพักแขนนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลยเนี่ย ก็เป็น soft close นะแบบปกติ นะครับ ที่วางแก้วน้ำนะตัวเบาะก็ปรับได้ 3 ระดับนะครับ ปรับเอนนอนได้นะครับ ด้านบนหลังคาก็จะเป็นที่ปรับแอร์นะครับ เป็นปรับแอร์แยกนะครับ ตัวนี้ นะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างที่เป็น LED นะครับมันก็จะถูกปรับโฉมขึ้นมาปกติไฟมันจะเป็นดวงเหลืองๆนะครับพอเป็น Legender เขาก็ปรับเปลี่ยนขึ้นมานะครับแล้วตัวหลังเบาะด้านหน้านะครับ แล้วคนขับนะครับ ก็เดิมๆนะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายเป็นสีขาวมานะครับ รถเดิมมากจัดๆเลยคันนี้นะครับกับ 2.8 Legender นะครับ Sigma 4 คุ้มๆเลยพรมเข้ารูปเรียบร้อยนะ Legender มีที่เสียบปลั๊กไฟบ้านสำหรับใครที่เป็นนักผู้บริหารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น USB นะครับ คือถ้านั่ง 3 คนในเบาะตอน 2 ไม่ต้องแย่งกันชาร์จแบตนะครับ ได้ครบถ้วนครบคันแล้วเบาะตอน 3 ก็ชาร์จได้อีกนะครับ คุ้มๆกันไปเลยสำหรับคันนี้นะครับ ภายในของ <coughs> Legender ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าใหม่เอี่ยมกริบนะครับ กุญแจเขาก็จะเป็นตัว Smart Keyless ตัวนี้นะ มีให้ 2 ดอกนะครับ รถสวยๆนะ ตัว scuff plate ด้านข้างนี่ยังไม่ได้แกะไอ้นี่ออกเลยอะที่เป็นกันรอยนะครับลำโพงก็มีให้ 10 จุด ระบบไฟฟ้าอำนวยความสะดวกครบถ้วนเลยนะครับ กระจกบานหน้าก็โตโยต้าแท้นะฟิล์มลามิน่านะครับ แผงประตูเป็นสีดำตัดกับหนังสีขาวเหมือนเดิมนะครับ รถสวยๆ เนียนๆเนี่ยนะครับ ไม่มีคราบไคลอะไรใดๆเลยนะครับ เพราะว่ารถใหม่มากจริงๆนะครับ1,599,000 บาทนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ 0626407776 นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ นี่นะลำโพงเป็นของ JBL ทั้งชุดนะครับ ซอกประตูนะครับเดิมๆนะครับนะคือจริงๆ รถรุ่นนี้ลูกค้าต่างชาติหาเยอะนะครับ พวกคนจีนหรือว่าคนยุโรปนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมก็มีลูกค้าจากจีนนะครับเพิ่งบินมาเมืองไทยแล้วก็ดู Innova นะครับแล้วก็มาซื้อสด Innova ไปแล้วนะเมื่อวานรับรถกลับพัทยาไปเลยนะครับ คือผมเคยขาย Legender ไปประมาณ 3 คันเป็นลูกค้าต่างชาติหมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะชอบตัว Legender เพราะว่ามันเป็นรถที่ High Performance นะครับ แล้วก็คือมันตอบโจทย์เรื่องการใช้งานด้วยนะครับ คือรถเนี่ยสีสวยเดิมนอกเดิมในเช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันนะครับ เรากล้าการันตีนะครับเพชรยนต์เลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะเป็น two-tone เหมือนกันนะครับ ปรับได้ 6 ทิศทางนะครับพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็น full multifunction ซ้ายขวานะครับ แต่ที่เปลี่ยนออกไปนะครับมี 2 จุดก็คือตัวลายไม้นะครับ ที่เป็นลายไม้อีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวหนังตัวนี้นะครับ หนังตัวเนี้ยมันจะจับแล้วมันจะกระชับมือมากนะครับ มันให้อารมณ์แบบให้อารมณ์รถมันดูสปอร์ตขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อารมณ์ในการขับขี่มันจะดีขึ้นนะครับ ก็เดินด้ายมาอย่างดีนะครับสำหรับคันนี้นะครับพวงมาลัยก็จะเป็น full multifunction ซ้ายขวานะครับ ก็จะมีฝั่งนี้เป็น Entertainment นะครับ ก็ลักษณะหน้าตาเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ลักษณะหน้าตาเหมือนเดิม มีที่เพิ่มเข้ามาคือตรงนี้นะครับ มันจะมีตัว Adaptive นะครับ แล้วก็ Lane Keep นะครับ ที่กันแจ้งเตือนรถออกนอกเลน เพราะว่าคันนี้มันจะมีกล้องแล้วก็เรดาร์จับตามคันข้างหน้านะครับ ถ้ารถเราออกนอกเลนพวงมาลัยมันจะกระตุกกลับนะครับ แต่มันไม่ได้กระชากแรงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นระบบ Cruise Control นะครับ แจ้งใช้งานได้เลย นะครับ ขับ120แช่ยาวนะครับ เจออีกทีพัทยาก็ได้สบายๆนะครับ ปุ่ม Push Start มีให้นะครับ แล้วก็ตรงช่องที่วางแก้วน้ำอะไรต่างๆนี้ อันนี้ก็หน้าตาเหมือนเดิมนะ ช่องแอร์เหมือนเดิมนะครับ วัสดุที่เพิ่มมาก็คือด้านบนที่เป็นหนังสีดำเป็นหนังแบบให้อารมณ์แบบ เขาเรียกว่าหนังสมัยใหม่นะครับ ไม่ใช่หนังแบบหนังกลางแปลงไม่ใช่นะคนละเรื่องนะ เป็นหนังสมัยใหม่นะครับ มันจะไม่ใช่หนังออกหนังเดิมที่เป็นรถเมื่อสัก10 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ตัว อันนี้ก็จะเป็นตัวพวกที่เปิดปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ parking sensor อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ที่เปิดฝาถังน้ำมันและฝากระโปรง นะครับ ต้องบอกว่ารถสวยมากสำหรับคันนี้ นะ ตัวจอตรงกลางเนี่ยก็ เป็นจอ รุ่นที่ดีที่สุด ของ Toyota แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นจอแบบใหญ่มากนะครับ สามารถรองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Bluetooth อะไรได้หมดเลย นะครับ เนี่ยจอมีลักษณะใหญ่นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบพวก USB นะครับ มีอะไรต่างๆ ให้ด้วยเป็นจอของ JBL นะครับ จอเขาก็จะเป็นระบบแบบทัชสกรีนนะครับ มันก็จะไหลลื่น ไหลลื่นนะ วนๆอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าเราเอาสาย แต่คือสายที่เสียบอะต้องเป็นสายแท้ของ Apple นะครับ มันจะ ต่อเป็น Apple CarPlay ให้ได้เนี่ย มันก็จะมีโหมดให้เลือกหลาย ๆ โหมด นะครับ ซึ่งเราก็เซตงาน ตามที่เราใช้ได้เลย แล้วก็มีภาษาให้เลือกหลายภาษาเช่นกัน นะครับ ตัวแอร์ก็จะเป็นตัวแอร์ตรงเนี้ยมันจะเป็นล็อกเดิม นะครับ แต่ว่ามันจะสวยขึ้นตรงด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีการเพิ่มเติมพวกรูตรงไฟอะไรต่างๆขึ้นมานะครับ มันก็ทำให้รถแบบ ดูดียิ่งขึ้นนะ และตัวข้างล่างก็จะเป็นตัวที่เข้าเกียร์แบบ two high four high four low ต่างๆนะครับ พร้อมปุ่มที่ช่วยชะลอลงทางลาดชัน นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นpower outlet นะครับ ส่วนตรงที่ไฟฟ้าๆอยู่ด้านล่างเนี่ย มันเป็นที่ชาร์จแบตนะครับ เป็นตัว wireless charge นะครับ หรือแท่นชาร์จไร้สายนั่นเองนะครับ Apple Android ใช้ได้หมดนะครับ iPhone นะครับ อะไรใช้ได้หมดเลย vivo นะครับ Samsung ใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ตัววัสดุตรงคอนโซลตรงกลางนี้ก็เปลี่ยนใหม่ นะครับ เป็นไม้ลายแบบนี้นะเป็นไม้เงาๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น soft close เหมือนเดิมนะครับ เก็บแก้วน้ำได้ 2 แก้วนะครับ พอเราวางโทรศัพท์ปุ๊บ เราเปิดอันนี้ขึ้นไปปิดโทรศัพท์จะไม่กระเด็นไปไหน นะครับ มันก็จะชาร์จตลอดเวลาแบบนี้ นะครับ แล้วก็วัสดุที่เปลี่ยนมาใหม่ก็คือตรงหัวเกียร์นะครับ วัสดุตรงนี้เปลี่ยนมานะครับ ลักษณะตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าผิวสัมผัสมันเปลี่ยนไป นะครับ ตัวเกียร์ก็ยังเป็นเกียร์ 6 speed นะครับ automatic นะครับ มี Tiptronic ปรับบวกลบนะครับ ปรับบวกลบ โอ้ย ปรับบวกลบนะครับให้ นะครับ ลิ้นรัวแล้วนะครับ รถสวยมากนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่นะครับที่มีเพิ่มเข้ามานะครับ3โหมด จากตอนเมื่อก่อนจะมี Eco และ Power Mode นะครับ ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนใหม่ Eco Mode นะครับ ก็คือประหยัดน้ำมัน Normal Mode ก็คือโหมดที่การขับขี่แบบปกตินะครับ ปกตินะครับ ถ้าใครอยากซิ่งอยากแรงต้องการการตอบสนองของคันเร่งเร็ว นะครับ กดโหมดสปอร์ตเลยนะ กดโหมดสปอร์ตเลยนะครับ รถจะมีอัตราการทดเกียร์ที่เร็วขึ้น แล้วก็รอบที่จัดจ้านขึ้นนะครับ คันเร่งที่ตึงขึ้น กดปุ๊บมาปั๊บ กดปุ๊บมาปั๊บนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิด Auto Start Stop นั่นเอง นะครับ ถ้าใครรำคาญก็ปิดมันได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็น traction control นะครับ ถ้าใครที่เชี่ยวชาญระบบควบคุมไฟฟ้าที่ใช้รถเก่งๆนะครับ ถ้าต้องการแบบซิ่งๆเลยนะ กดโหมดสปอร์ตปิด traction control นะครับ รถนี่วิ่งกระจุยกระจายเลยนะครับ พออยากปลอดภัยก็กลับมากดระบบเดิมนะครับ ได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องของคันนี้นะครับสำหรับตัว Legender นะครับผมลืมไปนิดนึงนะ ตัวกระจกตรงนี้นะครับ ว่าเป็นตัวที่ตัดแสงออโต้นะครับ เป็นตัวกระจกตัดแสงออโต้นะครับ แล้วคันนี้ก็จะมีกล้องบันทึกมาให้นะครับ ของ Toyota เอง นะครับ มีกล้องบันทึกมาให้นะครับ เป็นกล้องบันทึกหน้ารถยนต์นะครับของ Toyota แท้ๆเลยนะครับ เลขไมล์37,063 กิโลนะครับ37,063 กิโลนะครับ กับ Legender 2.8 Sigma 4 ตัวนี้นะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ กับใครนะครับที่ต้องการนะ คันนี้เป็นรถปี 2021 นะครับ โหฝากระโปรงหนัก นะครับฝากระโปรงหนักมาก นะครับ นี่ตรงนี้เป็นห้องเครื่องยนต์ของตัว Legender ตัวนี้ นะครับ รถสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะ ตอนนี้ก็จะมีการลดต้นลดดอก ให้แล้วเนาะสำหรับหลายๆแบงค์นะครับ ก็คลอดแคมเปญออกมาใหม่แล้วบางทีลูกค้าหลายท่านที่รออยู่นะครับ ในตัวลดต้นลดดอก นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ตรงด้านหน้าเนี่ยเดิมๆเลยนะ ฝาเดิมแน่นอนนะครับ รถสวยๆนะครับ เรากล้าการันตีนะครับ ว่ารถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้ 100% นะครับ แผ่นกันความร้อนอะไรต่างๆ เดิมหมด นะ ตัวฝากระโปรงเนี่ย อันเนี้ยผมไม่ทราบว่าเขาเปลี่ยนมาทำไมนะน็อตฝากระโปรงไม่ได้เปลี่ยนนะมันเป็นน็อตตัวเดิม นะมันเป็นน็อตตัวเดิมแต่เพียงแต่ว่าน่าจะยิงสีมาไม่ครบ นะครับ เพราะว่ามันไม่มีรอยขันตรงด้านบนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นโลโก้ตัวปั๊มของ Toyota นะครับ คมๆชัดๆนะ แล้วก็ตัวแก้มข้าง นะครับ เดิมๆนะครับ แผงจิ้งลงจิ้งหรีดนะครับ ครบๆนะปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัว catalytic นะครับ ใหม่ๆนะกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เกียร์ลูกใหญ่นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไอเสีย นะครับ มันเป็น ID เสีย แล้วก็ฝาวงฝาวาล์วอะไรต่างๆ ไม่มีขยับน็อตไม่มีแกะเลยนะครับ สักตัว นะครับ ใหม่มาก แล้วก็ตัวพวก paint mark อะไรต่างๆ ตามจุด สายยางสายนู่นสายนี่นะครับ เดิมๆครบๆนะครับ ตัวแก้มข้างเนี่ยก็เดิมๆไม่มีผ่าไม่มีเว้านะครับ เพราะว่ารถเรา สวยอยู่แล้วนะครับ รถราคาถูกหาที่ไหนก็ได้นะครับ แต่รถสภาพดีนะครับ หาได้ที่นี่เลยนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ ติดต่อเบอร์ 062 นะครับ 640 7776 นะครับ 1,599,000 บาทนะครับ กับการ ที่ผมรีวิวรถคันนี้นะครับ แบบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ครบแน่นอนคุ้มค่านะครับ กับเม็ดเงินที่จะเสียไปนะครับ คุ้มค่าแน่นอนแล้วมีรถให้เลยด้วย สำหรับตัว Legender นะครับ 2.8 Sigma 4 แบต Toyota เป็นแบตน้ำลูกใหญ่ นะครับโหอุปกรณ์นี้ต้องบอกว่าใหม่มากจริงนะ ใหม่ทุกตรงเลย นะครับ ใหม่แบบสุดๆนะครับ นี่เลย ผมเชื่อว่าไม่มีใครถ่ายได้แบบทุกซอกทุกมุม <laughs> มันละเอียดแบบเห็นหมดขนาดนี้นะครับ ลูกค้าสบายใจได้นะครับ ซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์แล้วก็กับผมในเพชรยนต์นะครับ หากใครสงสัยนะครับ หรือต้องการแบบอยากทราบข้อมูลด่วนๆเลยก็โทรมาได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับ รถสวยมากนะครับ รถสวยมากไม่มีที่ติสำหรับคันนี้แบบ All New นะครับ Toyota Fortuner Legender ปี 2021 นะครับ รถสีขาวนะครับ เครื่องยนต์ 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เกียร์ออโต้ 6 สปีด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ไฟเลี้ยว Sequential นะครับ ไฟด้านในเป็น Ambient Light โอ้โห สวยๆ ครบๆ นะครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลย 062-640-7776 ครับ ขอบคุณครับ